เป็นเลขที่คุณแม่ชอบ แล้วแต่ก่อนคุณพ่อของคุณแม่ก็เคยถูกตัวนี้เนาะ
จ้ะ
เป็นเหมือนเป็นโรคเลขตัวเดียวกันเป็นเลขบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้เลขให้โชคดีกว่าเนาะ
เออไม่โชค
เลขให้โชคให้เงินให้ทองเนาะขอให้ปังๆเนาะ
อืม
เตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับ ร้อยทรัพย์นำโชคเลขเด็ดนำโชคมื้อนี้แอดมาที่บ้านแม่อัมพรบ้านแต่เพื่อสิมาตามเลขโค้งสุดท้ายของแม่อัมพรเนาะหรือเจ้าแม่อัมพรเพิ่นให้ถูกมาแล้วสิบเอ็ดงวดติด งวดนี้เป็นงวดที่สิบสองและมาหอมาถึงบ้านแม่อัมพรแล้ว มีสองคนมีฝัน มีสองเพชรพาด้วย
ยิ้มอย่างนี้ค่ะ
มาหอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็วันนี้ขออนุญาตนะคะ มาถ่ายทำคลิปงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นการถ่ายคลิปโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
คุณแม่มีทีเด็ดอะไรคะโค้งสุดท้ายงวดนี้
เขียนไว้เลย
ค่ะ ตอนนี้นะคะแอดติดตามมาถึงที่บ้านแต้เลยนะ
บ้านแต่บ้านแต่ตำบลอะไรนั้นบ้านแต่เนี่ย
อันนี้ค่ะ
ตำบลตาโกน
ตำบลตะโกน
อำเภอเมืองจันทร์
อำเภอเมืองจันทร์
อำเภอเมืองจันทร์เนาะจังหวัดศรีสะเกษ
อืม
ฮะ
ค่ะ
ฟังก่อน
คุณแม่คะโค้งสุดท้ายที่คุณแม่ให้วันนี้ก็เป็นตัวเลขที่คุณแม่เพิ่มเข้ามาด้วย เป็นความฝันหรือว่ายังไงคุณแม่
เพิ่มศูนย์ห้าคือเมื่อคืนเนี่ยพ่อของลูกเขาบอกว่าแม่เมอฝันอะไรหรือเปล่าแม่ก็บอกว่าแม่ง่วงนอนกินข้าวเสร็จปกติจะนอนดึกแล้วมันเหมือนกับของกล่อมแล้วบอกว่าง่วงนอนง่วงนอนจนยาก็ไม่ได้กินนี่ก็หลับพอหลับแล้วเขาบอกว่าแม่เมอจนได้ปลุกหัวฉันว่า
ละเมอ พูดเป็นเสียง
ใช้เท่าละเท่าไปใช้ละพองนอน
ยังไงคะ พูดเป็นเสียงตัวเลขหรือเปล่า
มาบอกเพื่อนฟังเบิ้ง
<laughs>
โอ้ยจะคอยเขาเข้ามา
<laughs>
อ้าวคนโมโหนะคนได้ยินเรามาบอกเพื่อนฟังก่อน
นะ
เพราะคนละเมอไม่ได้ยินเนาะ
เอ่อ
เนาะไม่รู้สึกตัวไม่รู้สึกตัวเออ
คนที่นอนข้างเราจะได้ยินเสียงละเมอ
อืม
อ่านะคะ ให้คุณลุงเล่าให้ฟังว่าคุณยายละเมอว่ายังไงคะ
เมื่อว่าว่านั่นนั่นพ่อดูพญานาคพญานาคดูพญานาคมันขึ้นให้ดูแล้วพ่อพญานาคว่างั้น
ละเมอว่าพญานาคพญานาคนะ
เออพญานาคโผล่แล้วพญาบ้างมันขึ้นแล้วแกก็นอนกระดิกซ้ายกระดิกขวาอยู่ผมก็เลยไปท่าไปดีผมก็เลยปลุกด้วย
เนี่ย อืม
ปลุกทับรอบสี่รอบแล้วถึงจะฟื้นไม่งั้นเสร็จ
ครับ
งั้นเสร็จไหลเลย
อืมละเมอ
ครับ
บอกว่าเห็นพญานาค
จ้า
แค่นั้น
ครับ
อ๋อ คุณแม่จำได้ไหมว่าเห็นพญานาคยังไงจำความฝันได้ไหมคะ ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่รู้แต่ว่าฝันแต่จำความไม่ได้
แต่ว่าไม่รู้ตัวเองเนาะ
อืม
ไม่รู้รู้ว่าฝันอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าฝันว่าเห็นอะไร แต่รู้ว่าตัวเองฝันอยู่
กึ่งหลับกึ่งตื่นไหม กึ่งหลับกึ่งตื่นไหมคะ
ครับ
ไม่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 แบบ ไม่รู้ว่าตัวเองละเมออย่างเงี้ยแต่ว่ารู้ว่าฝันอยู่แต่จำความไม่ได้
ไม่รู้สึกตัวเลย อ๋อ
ละเมอแกละเมอ
ละเมอ ค่ะ
ครับแกละเมอ
บอกว่าเห็นพญานาค
ครับผมพญานาค
เคยฝันแบบนี้ไหมคะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย
ไม่เคย
เพิ่งเพิ่งได้งวดนี้
ผมลุกตั้งแต่ ขึ้นไปใต้กาบสำนักใต้กามาไอ้ปู่เทพมาอ๋อไปประกาศขอพรจากปู่เทพ
อ๋อ ก็เลย กลับมาฝัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
คุณแม่ตีเลขยังไงถ้าเห็นพญานาค
แล้วก็ตีเป็นพญานาคเป็นห้า
ฝันเห็นพญานาคแบบนี้
พญานาคห้า
ก็เลยเอาศูนย์ใส่ให้ไปถึงห้าไปเลย
อ๋อ พญานาคที่เห็นน่าจะเป็นเลขห้า
ค่ะ
เนาะ
ไม่รู้ผมไม่รู้
เพราะว่าคุณแม่ตีเลขห้า
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มเลขศูนย์เข้ามาศูนย์นี่มายังไงคะ
อืม ศูนย์เนี่ยคือเริ่มจากคำนวณที่แม่คือคำนวณตัวที่ให้ไปครั้งแรกที่มาถ่ายนะคำนวณแบบว่าไล่ตัวเลขใช่ไหมสมมติว่าเราเขียนตัวเลขนับหนึ่งถึงสองถึงสิบอย่างเงี้ยจากหนึ่งไปถึงสิบแล้วจากนับตัวไหนตามไปอีกถึงจะได้ถึงร้อยใช่ป่ะแล้วแม่ก็เลยบอกว่าห้านี่เป็นต้นหลัก แล้วศูนย์นี่คือหลักศูนย์เป็นคือว่าห้าสิบแล้วก็ห้าสิบไปชอบสองไล่ไปอีกถึงจะได้ถึงหกสิบนี่แม่คำนวณแม่เลยเอาศูนย์มาจาก
อ่ะ เขาปกติแล้วแอดก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องสายคำนวณเนาะแต่คุณแม่สรุปให้คือเน้นจริงๆคือมีห้า
ใช่ ใช่
แล้วก็มีหลักศูนย์ด้วยแต่ที่ลืมไม่ได้ตัวที่คุณแม่ให้สี่สี่สี่ห้าแล้วก็สองห้า
ใช่ แนะนำเป็นเลขไอเดียค่ะ
ขอคุณแม่ดูหน่อยค่ะ ขอคุณดูหน่อยค่ะคุณแม่
เอาโค้งสุดท้ายให้หมดนั่นแหละ
โค้งสุดท้าย
อ่า
โค้ง
นะมี
อืม
สุดท้ายแม่อัม
ที่
แล้วศูนย์ห้านี่เป็นเลข
พรเนาะ
คุณแม่ให้นะคะหนึ่งสิงหาหกเจ็ดนะคะ
ฝัน
คุณแม่ให้สี่สี่เจ็ดสองสองห้าเจ็ดสี่สอง
แล้วก็บอกเลขทูบนี่ก็ถ่ายเลย ไปเลยว่าจุดได้เจ็ดสี่นี่ก็ถ่ายลงไปเลยก็ได้
สามสองหนึ่งศูนย์ เอฟ ซี อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะสี่สี่สี่เจ็ดแล้วก็สองห้าคุณแม่มั่นใจตัวไหนเอ่ย
บนล่าง มั่นใจเลขทูบนี่แหละเจ็ดสี่สี่เนี่ย
เจ็ดสี่สี่เลขทูปที่ดูเมื่อกี้นะ
เจ็ดสี่สี่ เด็ก
เลขธูปคุณแม่จุดนี้ก็ได้ตรงกันก็เลข
ของแม่
เนี่ยจุดวันพระเนี่ย
คำนวณเนาะค่ะเนาะ
อ๋อจุดวันพระอธิษฐานว่ายังไงคะ
อืม
สวดมนต์
สวดสวดมนต์แล้วจุดธูปขอ
อธิษฐานว่ายังไงคะ
สวดมนต์ตามที่แม่สวดตามวันพระนั่นแหละ
อืม
อ๋อโค้งสุดท้ายนี้มาก็ได้ศูนย์ห้า
อืม
อือมีตรงที่ไหนบ้างนะศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
มีตรงช่างช่างกุหลาบงวดที่แล้วที่ให้เก้าศูนย์ห้า
อืม
ศูนย์เก้าห้า
เจ็ด
แม่คิดมั่นใจว่ามีเบิ้ลไหม
เบิ้ลอาจจะมาเป็นสี่สี่นี่แหละ
สี่สี่มั่นใจว่ามีเบิ้ลด้วย
ใช่
อือฮึคุณแม่จะกลับได้ไหมว่าสี่สี่สี่หนึ่งและสี่เจ็ดได้ไหมหนึ่งนี่
หนึ่ง ใช่ป่ะ
เพราะว่าสี่เจ็ดสี่หนึ่งนี่มันจะเป็นตัวเดียวกัน
ไม่พ่อแม่เขียนเป็นเป็นเจ็ดสี่สองแล้วตัวกันนะที่ถ่ายเป็น
เจ็ดสี่สองตัวกัน
ตัวโค้งสุดท้าย
ค่ะ
อืม
ถ้าคุณแม่มั่นใจตัวเดียวนี้เลขอะไรคะ
แล้วไอ้ที่ถ่ายไปซื้อแรกมันก็บอกว่าถึงสี่เจ็ดใช่ไหมชบมาจุดธูปมันได้เจ็ดสี่สี่แล้วแม่ก็มั่นใจตัวนี้เลยให้ไปซื้อหวยรัฐบาลเลย
มั่นใจ สามตัวเลย
อืม
ใช่ไม่ซื้อหวยรัฐบาลเลยถ้าซื้อได้
อ่ะนะคะ เอฟซี
อืม
จุดธูปวันพระได้เจ็ดสี่สี่
ใช่
แล้วก็ที่แอดถ่ายคลิป อี พี หนึ่งไปแล้วนะคะสี่สี่เจ็ด
ใช่
มาตัวเดียวกันเลย
มันตัวเดียวกันเลขธูปเสี่ยงทายกับเลขคำนวณ
โอ้นะคะขนลุกเลยนะ
เออเออ
เนาะ อืม
เป็นความฝันอ่ะไม่ใช่เป็นการคำนวณตัวเลขสายคำนวณคุณแม่ตรงกับเลขธูปที่จุดใน
ค่ะ
อืม
คืนวันพระ
ใช่
หลังจากที่มาจากปู่เทพก็กลับมาฝันว่าเจอพญานาคพญานาคมาให้โชคเนาะ
อืม พญานาคมาให้โชค
ก็ตีเลขฝันก็ได้ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเป็นยังไงคะเพชรพารวยเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวเลขของแม่
อ่ะ
อัมพร
อ๋อ คือว่าเจ็ดสี่สี่เนี่ยเป็นเลขงามเนาะค่ะเนาะ
เออ
เลขงามคือว่าตรงใจอยู่ค่ะ เพราะว่าเป็นเลขคำนวณแล้วก็มาตรงกับเลขธูปของ อ่า คุณยายจุดเนาะค่ะเนาะ คือว่าเลขตรงกันมัน
อืม
ยังไงอะ
ชอบก็จัดไปเลยเนาะ ไม่ชอบก็ผ่าน
จัดเลยจัดให้เลย
ทั้งเลขคำนวณ
เป็น
ถ้า
ทั้งเลข
คือเป็น
ถ้าซื้อ
เอ่อ
อืม
รัฐบาลได้แม่ยกให้ไปซื้อรัฐบาลหวย
ธูปตรงกันน่ะ
อืม
รัฐบาลลอตเตอรี่อ่ะ
อืม
อืม
เจ็ดสี่สี่นะ
เจ็ดสี่สี่ คุณแม่ก็ชอบอยู่แล้วเนาะ
คือ คุณยายมีความรู้สึกมั่นใจบ่ค่ะ
อืม
มั่นใจมากเนาะกับเจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่ค่ะ เลขคำนวณก็พร้อมตรงกันกับเลขจุด เอ่อ จุดธูปก็ตรงกันเนาะ
จ้ะ
คือมั่นใจเลยแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
ค่ะเดี๋ยวแอดจะสรุปให้นะคะ เอฟ ซี เลขที่คุณแม่ให้คลิปที่แล้วคือเจ็ด
สี่สี่เจ็ดตอนนั้น
เฮ้ย สี่สี่เจ็ด
ใช่
ค่ะ
แล้วจุดธูปได้เจ็ดสี่สี่
ค่ะ
เราตัดเล่นก็ได้เจ็ดสี่สี่สี่แล้วก็มีสองตัวของคุณแม่ด้วยคือสองห้า
อืม
จ้ะ
ค่ะ
ค่ะนี่คือคุณแม่มั่นใจเลขสามตัวนะงวดนี้
จ้ะ
มั่นใจ
มั่นใจนะมั่นใจเจ็ดสี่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 เจ็ด
ใช่
อ่ะนะคะตัดเล่นสองตัวก็สี่เจ็ดวันนี้แอดมาติดตามเลขโค้งสุดท้ายของคุณแม่อัมพรนะความมั่นใจก็เริ่มมากขึ้นแล้วก็มีเพิ่มเข้ามาคือศูนย์ห้าก็ติดไว้นะคะศูนย์ห้า
อืม
จ้ะ
อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายที่มาให้กับเราโค้งสุดท้ายในวันนี้ศูนย์ห้า
จ้ะ
เนาะชอบไหมศูนย์ห้า เอส เอสซื้อไว้แล้วศูนย์ห้าก็
อืม
อืม
ว่าตามเลขของงวดที่แล้วด้วยนะก็ได้ดลใจงวดนี้ด้วยที่คุณแม่ให้มา
อืม
แต่กลัวมันอั้นนั่นแหละเป็นเลขแบบว่าเขาซื้อเต็มไปหมดอะมันดังใช่ป่ะ
ค่ะศูนย์
อือฮึ
อืม
แม่คิดว่านะ
ว่างเลยยายว่าง
อืม
คิดว่ามันคือมันจะเป็นเลขอันนะ
ค่ะ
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 แต่แม่ยังไม่ได้ซื้อหรอกแม่คิดว่ามัน
อืม
อืม
จะเป็นแบบมันดัง
ค่ะ แล้วศูนย์ห้ามักบ่ค่ะ
แม่ว่ากับคันเออบ้าอะไรใจเครื่องกับแม่ซื่อๆอยู่แม่คิดว่า
เลข
ค่ะ
เลขสี่กับเลขห้าแม่ชอบตัวเดียวคือเลขไหน
ไอ้ที่ว่าที่จุดธูปนี่คือให้ไปซื้อหวยรัฐบาลเลย
อ๋อแต่ตัวเดียวที่แม่ชอบมีสี่หรือห้า
สี่กับห้าเนี่ยคือแม่จะซื้อเบิ้ลสี่สี่แล้วก็ไอ้สองตัวศูนย์ห้ากับศูนย์หนึ่งนี่แหละ
อ๋อ
แม่คิดว่านะถ้าถ้าชื่อได้นะ
ชอบทั้งสองตัวเนาะ อืม
ค่ะ
ถ้าจะซื้อตัวเองอ่ะ
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า สี่สี่ สี่เจ็ดนะตัดเล่นสองตัวนะ เอฟ ซี อย่าลืมนะคะ วันนี้มาติดตามโค้งสุดท้าย
มันมันมันถ้าซื้อเยอะมันก็ไม่มีตังค์เนาะ
เพราะว่า คุณ
อืม
จะไปไม่เงินได้บ่มีหรอก
แม่
อืม
สายคำนวณนี้ สิบเอ็ด งวด
ค่ะ
สิบเอ็ดงวด
สถิติสิบเอ็ด งวดไม่ธรรมดา
สถิติ
งวดนี้งวดที่สิบสอง
งวดนี้งวดที่ สิบสอง
จ้ะ
สายคำนวณล้วนๆเลย
นี่แหละแม่จึงยกเลยว่า
อืม
ยูทูบที่ยำผลมาครั้งแรกนั้นเป็นงวดที่สามที่เขาจะมาถ่ายค่ะให้แม่ออก
อืม
ค่ะ
อืม
แอดแล้วก็ร้อยซับวันนี้มางวดแรก ร้อยซับอาจจะเป็นงวดที่สอง
เลยยกให้ไปซื้อรัฐบาลไปเลยนะไอ้
ติดตามได้นะคะเอฟซี
เลขทูบเนี่ย
ค่ะ
อืม
ให้เฮงๆรวยๆ
เลขธูปก็สวย
เลขธูปก็สวย
เลยแม่
เลขคำนวณก็ดี
เลขคำนวณก็สวยเข้ากันเลย
ค่ะนะคะ
อืมแม่แม่จำผมได้ไหมมาคราวที่แล้ว
มาตรงกันแบบ เลขอัศจรรย์เลยนะคะเอฟซี
ลืมไปเลยที่กัน
อืม
ค่ะ
อืม
อ่ะ นะคะ วันนี้ติดตามแล้วนะ เอฟ ซี โค้งสุดท้ายวันนี้
อืม ตอนสุดท้าย
ขอให้ เอฟ ซี นะคะโดนใจกับเลขที่คุณแม่ให้ เพราะคุณแม่ชอบ
จ้ะ
เจ็ดสี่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 เจ็ด นะ สามตัวก็ติดไว้นะคะ เอฟ ซี อ่า นะคะ
อ่ะโค้งสุดท้ายคุณแม่อ่ะ
เฮงๆรวยๆเลยค่ะ
โค้งสุดท้ายนะ
โค้งสุดท้ายแม่อัมพรงวดที่สิบสองหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขคำนวณสี่เจ็ดเจ็ดสองสองห้าตัวกันเจ็ดสี่สองล่างสามสองกับหนึ่งศูนย์แต่เลขฝันเมื่อคืนฝันฝันเห็นพญานาคมาหาจนละเมอคุณแม่ตีให้เป็นศูนย์ห้าเนาะ
จ้ะ
นำมาฝากเอฟ
ไอ้เลขไอ้สองตัวเนี่ยตัดเป็นบนล่างก็ได้
อืมตัดเป็นบนดางไปกลับสลับด้วยเนาะ
จ้ะ
คุณแม่เนาะเวลาสื่อเขาอันนั้นถ้าเอาไปกลับสลับ
แม่
นำก็ได้
แม่กินข้าวต้องกินกับเนาะบ่กินกับก็บ่แซ่บ
อืม อืมนั่นแหละอ่า ครับ
เพราะเลขแม่มันมันชอบมันกลับอยู่แล้ว
อืม
ก็เหมือนเมื่อเมื่อที่แล้วสี่หนึ่งสองทำไมมันออกสองหนึ่ง
อืมอาทิตย์แล้วสี่หนึ่งสองผมมาถ่ายร้อยซับนำโชคมาถ่ายนี่ที่ว่าฝันว่าพญานาคมาหาคุณแม่กตีเป็นศูนย์หา
จ้ะ
ให้ เอฟ ซี นำไปเสียงโศกเสียงไทยเนาะให้โศกโศกมันมัน
จ้ะ จ้าเฮงๆรวยๆเด้ออะไรมาอ่ากลุ่มพ่อแม่พ่อดี
ให้ร่ำให้รวยงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณแม่อำพรที่ให้มาให้แนวทาง
จ้า
กับแอดลอยซับน้ำโศกแอดคนมีฝันแล้วก็แอดเพจพารวยเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ คุณแม่
หากท่านผู้ชม เอฟ ซี ชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการเฮ็ดงานต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ